กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับกับเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดขึ้นในเขตวัดวาอารามซึ่งเป็นเขตอภัยทานซึ่งมีกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพโจรใจบาปที่ลงทุนพายเรือมาวางตะข่ายจับปลาที่คลองหน้าวัดบางพลังจังหวัดนนทบุรีอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมแม้ว่าทางวัดจะเคยแจ้งความไปแล้วนะครับแต่ทางกฎหมายก็ไม่สามารถเอาผิดกับโจรได้ เพราะปลาที่ถูกลักไปนั้นเป็นปลาธรรมชาติไม่ใช่ทรัพย์สินของวัด ทางลูกศิษย์จึงนำภาพพฤติกรรมของคนที่ไม่กลัวตกนรกมาเผยแพร่เพื่อประณามการกระทำของโจร ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
เชื่อว่าอีกหนึ่งวิธีที่หลายคนเลือกที่จะทำบุญทำทานเพื่อสร้างกุศลผลบุญตามหลักพระพุทธศาสนานั่นคือการปล่อยนกปล่อยปลาในวัดซึ่งถือเป็นเขตอภัยทาน ในแต่ละวันเหล่าชาวพุทธจึงนิยมไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านและทำบุญให้อาหารปลาธรรมชาติหลากหลายสายพันธุ์ อย่างที่เขตอภัยทานในแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดศรีรัตนารามหรือวัดบางพังอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ แต่ภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนใจบาปกล้าทำได้ ทั้งที่รู้ว่าที่นี่เป็นเขตอภัยทาน แต่โจรใจบาปรายนี้พายเรือเข้ามาในความมืดแอบเข้ามาลอบวางตะข่ายดักจับปลาอย่างไม่ละอายต่อบาปถึงในเขตวัด ภาพนี้บันทึกไว้เมื่อเวลาตี 2ของวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา สองโจรใจบาปสวมไอ้โม่งพายเรือเข้ามาในยามวิกาล เมื่อสบโอกาสเขาได้วางตะข่ายพร้อมทุ่นลอยน้ำดักจับปลาที่มาติดกับ จากนั้นได้ช่วยกันลากตะข่ายข้ามแม่น้ำนำปลาไปขึ้นที่ฝั่งตรงข้ามอย่างแนบเนียน
คนที่นำอวนนะครับ มาลากแล้วเอาปลาไป ผมรู้สึกแบบ สลดใจว่าทำไมถึงเหตุการณ์ต้องเป็นเช่นนี้ทำไมมนุษย์มนาคนเรานับวันมันยิ่งแย่ลงแย่ลงแม้แต่ปลาหน้าวัดก็ยังไม่เว้นเลย
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีโจรใจบาปบุกเข้ามาลักปลาในเขตวัดบางพังเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งจนลูกศิษย์วัดทนไม่ไหวนำภาพจากกล้องวงจรปิดโพสต์ประณามการกระทำของโจรในสังคมออนไลน์จนเกิดกระแสสังคมพากันสาปแช่งโจรให้บาปกรรมตามทันในชาตินี้
ส่วนเขาเอาปลาไปเขาอย่างมากเขาเอาปลาเอาไปขายหรือไปกินเขาก็ไม่มีความสุขหรอกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้ากับตัวของคนที่ทำครั้งนี้นะครับผมมั่นใจนะครับเวรกรรมมันมีจริง
การจับปลาในเขตวัดจึงไม่ต่างกับการลักขโมยหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในทางโลกและมันไม่ควรจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ทางวัดบางพังและลูกศิษย์จึงหาวิธีป้องกันโจรใจบาปแต่ก็ไม่สามารถเฝ้าระวังได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน พระครูใบดีกาเอกชัยถามิโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางพังจึงขอบิณฑบาตไปยังโจรทั้งหลายครับด้วยการให้แง่คิดคติธรรมเพื่อให้ละอายต่อการทำบาป
จะมีพุทธศาสนสุภาษิต นะบทหนึ่งว่า กัมมุนาวัตติโลโกก็คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะคนเหล่าใดทำกรรมเช่นนั้นย่อมได้รับผลเช่นนั้น
แม้ทางโลกจะไม่สามารถเอาผิดกับโจรเหล่านี้ได้เพราะก่อนหน้านี้ทางวัดได้เคยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วแต่พนักงานสอบสวนชี้แจงว่าไม่สามารถรับแจ้งความได้เนื่องจากปลาเหล่านี้มาอาศัยใบบุญที่หน้าวัดเองตามธรรมชาติจึงไม่ใช่ปลาเลี้ยงไม่ใช่ทรัพย์สินของทางวัดนี่จึงไม่เข้าข่ายคดีลักทรัพย์ แต่แม้กลุ่มโจรลักปลาจะไม่ได้สัมผัสกับบทลงโทษทางโลก แต่สำหรับชาวพุทธล้วนมีความเชื่อว่าตามหลักพระพุทธศาสนาผลกรรมจากการทำบาปที่ใครก่อไว้ในชาตินี้จะกลายเป็นเงากรรมติดตัวไปตลอดทุกภพทุกชาติในที่สุด
มาถึงช่วงรู้เล่ห์ทันภัย ช่วงนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ทันเล่โจร ทุกวันนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโลกโซเชียลนั้น เป็นอีกช่องทางที่ทำให้โจรเข้ามาแฝงตัว แฮ็กข้อมูล หรือสร้าง Facebook ปลอมขึ้นมาเพื่อต้มตุ๋นหลอกลวง หลายคนครับจึงหลงกลถูกหลอกลวงจนสูญเสียเงินทองเป็นจำนวนมาก ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสันสนีมีชูสารครับ
ช่วงรู้เล่ห์ทันภัยกับดิฉัน สันสนีมีชูสาร Facebook ถือเป็นบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกค่ะ บางคนมีไว้เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะ ขณะที่มีอีกจำนวนไม่น้อยที่ใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อการทำงาน โซเชียลเน็ตเวิร์กรูปแบบนี้กำลังกลายเป็นช่องทางให้กับจอมโจรไซเบอร์ เข้าไปแฝงตัวสร้าง Facebook ปลอม เพื่อใช้หลอกลวงต้มตุ๋นครึ่งปีที่ผ่านมามีผู้ตกเป็นเหยื่อแฮกเกอร์เหล่านี้ไม่น้อยกว่า 20 รายค่ะ รูปแบบของการแฮ็กเฟซเป็นอย่างไร และเราจะมีวิธีปิดช่อง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อโจรเหล่านี้ได้ด้วยวิธีไหน ไปชมจากรู้เล่ห์ทันภัยค่ะ
เอาเฟซเราไปขอยืมเงินเพื่อนเอ่ยพี่เอ่ย
โดนแฮ็คเฟซบุ๊คเราเช็คได้ไหม
Facebook ในชื่อตันภาสกรนทีที่มีภาพโปรไฟล์เป็นหน้าคุณตัน เจ้าพ่อเครื่องดื่มชาเขียวชื่อดัง ใครจะรู้ว่านี่คือ Facebook ปลอม ที่ถูกนายสุภชัยสืบสุนทร มิจฉาชีพแฝงตัวสร้างขึ้นใช้เป็นช่องทางหลอกลวง โดยวิธี inbox ข้อความ แจ้งว่าเหยื่อคือผู้โชคดี ได้รับเงิน 10 ล้านบาทพร้อมรถเบนซ์1คัน รวมมูลค่า 8 ล้านบาท แต่มีข้อแม้ว่าเหยื่อต้องไปซื้อบัตรเติมเงินมูลค่า 1,000 บาท 2 ใบแล้วถ่ายเอกสารส่งกลับมาให้ สุดท้าย 18 มงกุฎรายนี้ถูกตำรวจรวบได้คาบ้านพักย่านถนนอรุณอมรินทร์กรุงเทพ เช้าตรู่วันที่ 24 มิถุนายน เช่นเดียวกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.จังหวัดชัยนาทที่ถูกแฮกเกอร์เข้ามาแฮ็ก Facebook ส่วนตัว ส่งข้อความขอยืมเงินเพื่อนๆ 20 ราย ได้เงินไปกว่า 100,000 บาท ทั้งๆที่เฟซนี้เจ้าตัวไม่ได้ใช้งานมานานกว่า 5 เดือนแล้ว
นี่ในส่วนที่น้องบางคนหรือพี่มีพี่บางคนนะคะที่เกษียณไปแล้วพอพี่เขาได้รับเฟซตัวนี้พี่เขาก็เลยโอนเงินไปให้ก็เขาก็เสียหายไป 10,000 บาทมีอยู่1รายและในส่วนที่น้องคปภ.ที่อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ค่อนข้างจะมากหน่อยคือ 90,000 บาทที่โอนไปให้ และในส่วนที่น้องในส่วนกลางเนี่ยคนแรกเลยที่โอนเนี่ยไปหมดไป 5,000 บาทค่ะ นี้พอน้องเขาโอนเสร็จแล้วเขาถึงมารู้ว่าเขาโดนหลอก
บัญชีปลายทางที่ผู้เสียหายต้องโอนเงินให้นั้นเป็นของบุคคลหนึ่งที่เปิดไว้ที่ธนาคารทหารไทยย่านสะพานสูงกรุงเทพ ตำรวจเตรียมขยายผลตรวจสอบว่าเป็นมิจฉาชีพตัวจริงหรือถูกแก๊งโจรหลอกให้เปิดบัญชี ก่อนหน้านี้ไม่ถึงเดือนการแฮ็ก Facebook เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งนั้นนางดวงมานศรีกิจวิไลกุล ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 จังหวัดเชียงใหม่ ตกเป็นเหยื่อแฮกเกอร์ เข้าไปปลอมบัญชี Facebook ในชื่อดวงมานศรีกิจวิไลกุล ส่งข้อความให้เพื่อน ซื้อบัตรเติมเงินให้ มีผู้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ2ราย ตำรวจปอท.ชำแหละพฤติกรรมของเหล่าแฮกเกอร์ไว้ 3 รูปแบบ รูปแบบแรก คนร้ายจะเข้าไปก๊อปปี้ภาพของผู้เสียหายเก็บไว้ จากนั้นจะนำไปสร้าง Facebook ปลอม สวมรอย add ไปอย่างเพื่อนสนิทของเหยื่อ อ้างว่าเป็น Facebook อีกอันที่เปิดใหม่แทนเฟซเดิม รูปแบบที่ 2 เป็นการแฮ็กเฟซโดยการคาดเดา password ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด หรือกรณีที่ผู้เสียหายลืม logout ออกจาก Facebook หลังเปิดใช้งาน รูปแบบสุดท้ายโจรออนไลน์จะปล่อยไวรัส หรือสปายแวร์เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ จากนั้นทุกๆกิจกรรมบน Facebook คนร้ายจะสามารถมอนิเตอร์เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทุกอย่าง ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ คือ inbox พูดคุยกับเหยื่อ ออกอุบายหลอกยืมเงิน
อ้างว่ากำลังป่วยนะครับ อ้างว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ อ้างอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จำเป็นเร่งด่วนมากๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเราซึ่งมีจิตใจค่อนข้างที่จะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้วก็จะพยายามช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทำให้เราขาดการตรวจสอบอีกครั้งนึงครับว่าเอ๊ะเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพื่อนที่เรา add Facebook กันอยู่นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้ว ถ้าเป็นไปได้เราก็อาจจะโทรศัพท์ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้จริงหรือไม่
ข้อมูลของตำรวจปอท.พบว่าตั้งแต่ต้นปี 2559 มีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ไว้ไม่ต่ำกว่า 20 ราย ส่วนใหญ่ถูกโจรออนไลน์ สร้าง Facebook ปลอมขึ้นมา แล้วหลอกให้เพื่อนเจ้าของบัญชีโอนเงินให้ เหยื่อถูกหลอกเป็นเงินตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่น กว่าที่ผู้เสียหายจะรู้ตัวก็ช้าเกินไป จึงฝากเตือนนักท่องออนไลน์ทั้งหลายว่า หากมีเพื่อนมาขอยืมเงินผ่านวิธีเหล่านี้ ควรตรวจสอบย้อนกลับไปยังเจ้าของบัญชี
ให้บอกเพื่อนที่อยู่ใน วงของเราใน inbox ของเราที่ว่าเป็นเพื่อนเนี่ยว่า Facebook ของเราเนี่ยโดนแฮ็กแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีจดหมายในประเภทนี้ไปเช่นขอให้โอนเงินเนื่องจากว่า อะไร เป็นข้ออ้างต่างๆไม่ว่าการเกิดอุบัติเหตุการจะต้องใช้เงินเร่งด่วนเรื่องญาติเจ็บป่วยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้บอกเพื่อนๆเราจะได้กระจายไปสู่วง อันอื่นว่าของ Facebook ที่ไปขอตัวนี้ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ
คาถาป้องกันภัย 3 ข้อที่ตำรวจฝากย้ำเตือนให้ประชาชนพึงระวังก่อนตกเป็นเหยื่อโจรไซเบอร์ คือ 1. ห้ามมึน ควรแสวงหาความรู้การใช้โซเชียลอย่างชาญฉลาด 2. ห้ามซื่อ อย่าหลงกลเชื่อใครง่ายๆ เพราะโลกออนไลน์คือโลกเสมือนจริง และสุดท้าย ห้ามขี้เกียจหมั่นตั้งค่าความปลอดภัย หรือเปลี่ยน password Facebook ป้องกันการตกเป็นเหยื่อโจรบนโลกออนไลน์ การแฮ็ก Facebook ถือเป็นอีกหนึ่งเล่ห์กลของบรรดาแฮกเกอร์ที่สามารถเอาชนะเทคโนโลยีได้ค่ะ จึงย้ำคุณผู้ชมว่าควรตั้งค่าความปลอดภัยก่อนการใช้งานทุกครั้ง และคำนึงถึงคาถาความปลอดภัยที่ตำรวจได้แนะนำเอาไว้ นั่นก็คืออย่ามึน อย่าซื่อ และอย่าขี้เกียจค่ะ แน่นอนว่าความไฮเทคของเทคโนโลยีนำมาซึ่งความสะดวกสบาย แต่ก็แฝงไว้ด้วยภัยร้ายเสมอ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เพราะคุณต้องรู้กลโกง รู้ทันเล่โจร กับรู้เล่ทันภัย
คุณผู้ชมครับผมดรลาเบลคนเดิมนะครับวันนี้ผมปลอมตัวมาเป็นชาวสวนเพื่อตามหาเครื่องยนต์ทางการเกษตรที่ติดฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงเห็นเขาบอกว่ากินน้ำมันน้อยสุดๆไปเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ยสิครับ นี่มันเครื่องยนต์ที่ติดฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงนี่นะ ไม่น่าล่ะใครๆก็บอกว่าเครื่องนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆแค่เห็นฉลากนี้ติดอยู่ก็รู้เลยว่าประหยัดจริงเย่ ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงช่วยคุณประหยัดชาติได้ประโยชน์
ช่วงหน้าติดตามพระเกจิชื่อดังของภาคเหนือหลวงปู่แหวนสุจินโน